สวยครบจบในคันเดียวนี้เลยนะคะ กับ Toyota Corolla Altis All New หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นโฉม Minor Change หรือว่าโฉมปัจจุบันแล้วเรียบร้อยคันนี้บอกเลยว่าตัวรถสวยๆ แบบนี้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาให้กันชนด้านหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ กระจกเดิมโรงงานรอบคันสวยๆ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ รถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ คันนี้สำหรับใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่รถหรูสไตล์ผู้บริหาร แนะนำคันนี้เลยค่ะ ภายในบอกได้เลยว่าสวยหรูมากๆเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวนุชฝากกดติดตาม และชมคลิปนี้ให้จบด้วยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Altis มือสองนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชเพชรยนต์รถมือสองกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีอัปเดตรถ Altis All New นะคะ สวยๆอีกหนึ่งคันเลย และจะบอกว่าคันนี้นะคะ ราคาพิเศษมากเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังมองหารถ Altis All New นะคะ ไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้แนะนำเลย ราคาตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับ Toyota Corolla Altis All New หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า ตัวรถบอดี้เดิมโรงงานนะคะ โครงสร้างนะคะ เดิมโรงงานรอบคันสวยๆเลย มาพร้อมเป็นความดีไซน์ใหม่นะคะ หรือว่าเป็นตัวใหม่นั่นเองนะคะ พี่คันนี้คุ้มมากๆนะคะ ในการใช้งานจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องหรือว่าภายในดีไซน์ออกมาใหม่ทั้งหมดเลยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่สักหนึ่งคันแล้วราคาดีนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota Corolla Altis All New นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า ตัวรถสวยเดิมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลย ไฟหน้านะคะ คันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะ สวยๆ สันเหลี่ยมด้านสันเหลี่ยมด้านข้างนะคะ คมๆ เห็นได้ชัดเลย ฝากระโปรงสันเหลี่ยมเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆ แบบนี้อยู่สภาพสมบูรณ์ด้วยนะคะ และคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถมือเดียวนะคะ พี่รถหน่วยงานปลดระวางนะคะ เป็นรถหน่วยงานด้วยมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะ โป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานสวยๆเลยนะคะ ขอบ สิบหก ตัวนี้นะคะ แบตตัวแม็กเนี่ยไม่มีริ้วรอยนะคะ ไปถลอกหรือว่าไปชนกับตัว ฟุตบาทมาแน่นอนนะคะพี่และได้ยางปี สองพันยี่สิบ ด้วย ตัวดอกยางเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนุชเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เป็นระบบปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อย สันเหลี่ยมด้านข้างนะคะ เห็นได้ชัดแบบนี้เลย กระจกด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็น part เดิมจาก Toyota เลยนะคะพี่ คันนี้สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะ กับ Toyota Corolla Altis All New นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลย มือเปิดสีโครเมียมกระจกเดิมโรงงานรอบคันสวยๆ มาพร้อมสัญญาติดตั้งกันขโมยมาให้แล้วเรียบร้อย ภายในนะคะคันนี้ได้โทนสี two-tone นั่นเองนะคะ พี่เบาะหนังสีเบจและสีเทา สวยๆตัวเบาะนะคะไม่มีช้ำเลยภายในตัวรถนะคะได้ในส่วนของรายละเอียดฟังก์ชันมีมาให้ครบแบบนี้นะพวงมาลัย multifunction นะคะหน้าจอเอ่อตัวหน้าจอลูกเล่นลูกเล่นเครื่องเสียงเดิมโรงงานด้วยนะคะระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะสวยๆกริบๆเดิมโรงงานด้วยคอนโซลนะคะจะได้เป็นสีดำนะคะมาพร้อมสีเบจตัดแบบนี้สวยๆนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูคันนี้นะคะอยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะหัวน็อตรอยเมคอาร์คเดิมสวยๆนะคะไม่มีริ้วรอยการถอดไขงัดแงะออกนะคะอยู่สภาพเดิมนะคะสวยๆด้วยนะคะคันนี้บอกเลยว่าพี่ๆท่านไหนได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะข้อดีของรถหน่วยงานคืออะไรเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานหรือว่า หนึ่งหมื่น โลนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะหรือว่าเสาบีเนี่ยอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะหัวน็อตไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะคะแผงประตูด้านข้างนะคะเดิมโรงงานสวยๆนี่นะคะสวยๆแบบนี้ใครสนใจมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะวันนี้มีมาให้หนึ่งคันนะสวยๆแบบนี้เลยสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดกระจกเดิมโรงงานติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะมารับชมในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนิดนึงตัวนี้นะคะตัวเบาะด้านหลังก็ได้เป็นสี two-tone เช่นเดียวกันนะคะสีเทาเข้มหรือว่าสีเบจนั่นเองนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์เลยไม่มีช้ำไม่มีชำรุดนะคะตัวเบาะสวยๆมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคันนี้มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะบอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะคะราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะซอกประตูนะรอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดเลยนะคะหัวน็อตอยู่สภาพเดิมแบบนี้นี่นะคะสวยๆแผงประตูนะคะมาพร้อมสีเบจสีดำสวยๆแบบนี้นะคะเอ่อตัว ซอกประตูเนี่ยอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยหรือว่าตัวหัวน็อตเนี่ยอยู่เดิมๆแบบนี้นะคะสันเหลี่ยมนะคะคมๆเห็นได้ชัดเลยนะสำหรับในของของละเอียดตัวด้านหลังนะคะไฟท้ายคันนี้นะคะดีไซน์ใหม่สวยๆแบบนี้เลยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี อยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวหรือว่าโดนชนมาแน่นอนนะคะกันชนด้านล่างมีติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะมีโครเมียมตัดสวยๆแบบนี้ด้วยสันเหลี่ยมคมๆรอบคันเห็นได้ชัดเลยนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอน สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถ All New ไว้ใช้งานอยู่นะคะวันนี้มีมาให้ดูสังเกตดูจากไฟท้ายนะคะไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวเลยนะคะแล้วก็ ตัว กระจกด้านหลังนะคะมาพร้อมเดิมโรงงานนะคะแล้วก็เป็นตัวเดิมจากโรงงานเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวนุชเปิดในส่วนของฝาท้ายให้ดูนิดนึงนะห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะว่าจะเก็บข้าวของได้เยอะแค่ไหนนะคะเดี๋ยวนุชพาชมเลยนะก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะพี่ขาขออนุญาตนิดนึงเนาะอ่ะ มานะคะสำหรับเปิดฝาท้ายขึ้นมานะจ๊ะคันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีประวัติโดนชนท้ายมาแน่นอนนะคะ อยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ รอยเมคอาร์คตัวน็อตอยู่สภาพเดิมนะห้องเก็บสัมภาระก็สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้หมดเลยนะคะคันนี้นี่นะคะ มีมาให้หมดสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะคันนี้ขอรายได้อยู่ที่ หมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเป็นเจ้าของนะคะคนเดียวจบเลยนะสวยๆ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นตัวรถเดิมโครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันแบบนี้สวยๆด้วย ภายในนะคะ คุมโทนเป็นสี two-tone แบบนี้นะคะ ตัวเบาะแทบจะไม่มีการใช้งานหนักเลยนะคะ ตัวเบาะอยู่สภาพสมบูรณ์มีแอร์ด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลย สวยๆนะคะ ไม่มีช้ำเลยซอกประตูตัวนี้นะคะ จะได้เป็นหัวน็อตเดิมโรงงานนะคะตัวเมคอาร์คต่างๆเนี่ยอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีประวัติเปลี่ยนประตูมาแน่นอน เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะ สวยๆ พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะ กระจกเดิมโรงงานนะคะ คันนี้ได้เป็นในส่วนของตัว Toyota เดิมด้วยนะคะ มือเปิดเป็นสีโครเมียมอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดตัวฟังก์ชันด้านหน้ากันนิดนึงนะคะ ว่ามีลูกเล่นอะไรมาให้เล่นบ้างก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวนุชพาชมในส่วนของตัวซอกประตูก่อนนะคะคันนี้ ซอกประตูนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ จากโรงงานนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะแผงประตูด้านข้างเป็นที่เปิดปิดกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกมีมาให้สวยๆนะคะ ภายในก็สะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานเลย เสาบีทั้งสองฝั่งนะคะ หัวน็อตอยู่สภาพเดิมนะคะ ไม่มีประวัติแกะไขงัดแงะนะ สติกเกอร์มีมาให้สวยๆนะคะนี่นะอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านในตัวรถกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเลยสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ พี่ขาคันนี้เรือนไมล์นะคะ เดิมโรงงานสวยๆนะคะ เป็นไมล์เดิมโรงงาน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลค่ะพี่คันนี้ไมล์เดิมด้วยนะคะพวงมาลัย multifunction สวยๆแบบนี้เลยไม่มีช้ำนะคะ มาพร้อมระบบควบคุมเอ่อที่เพิ่มเสียงลดเสียงให้รับสายวางสายได้ด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอลูกเล่นเครื่องเสียงก็เชื่อมต่อ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม ได้นะคะ เดิมโรงงานทั้งหมดเลยระบบ Air Auto นะคะเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฟังก์ชันมีมาให้ค่อนข้างครบเลยนะคะ กับตัวนี้ไฟหน้ารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติเลยนะ ที่บังแดดก็อยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำด้วยนะคะสำหรับท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะพี่เดี๋ยวนุชให้ดูสคบนิดนึง เราขายตามสคบเลยนะคะ พี่คันนี้นะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า ไมล์แสนเจ็ดนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวางนะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนเป็นเครื่องเบนซินด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาหานุชได้เลยนะคะ แวะมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพ เปิดทำการทุกวันเลยนะพี่ สนใจยังไงสอบถามมาได้นะคะ ภายในเนี่ยเห็นได้เลยนะตัวพี่คันนี้นะคะ ภายในดีไซน์ใหม่สวยมากนะคะ ดีไซน์ใหม่สวยมากเลยสี เบจนะคะ หรือว่าสีดำด้านบนเนี่ยอยู่สภาพเดิมไม่มีช้ำเลยนะ หน้าจอกว้างๆใช้งานสะดวกสบายได้จริงแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยๆ ระบบแอร์มีมาให้ครบนะคะ ตัวนี้ ใครสนใจ ก็รีบติดต่อมาได้นะคะ เอ่อเครดิตดีนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยจัดยอดเต็มนะคะผ่อนอยู่แค่เดือนละ เจ็ดพัน นะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง ราคาถูกสุดในร้านเลยนะสำหรับ All New Altis นะคะ คันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะสำหรับตัวนี้นะคะ ว่าสภาพหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยเป็นเครื่องสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ ตัวรถนะหัวน็อตอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ รอยเมคอาร์คต่างๆนะคะนี่อยู่สภาพเดิมคันหน้านะคะ เดิมโรงงานไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ รอยน็อตต่างๆนะ อยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะน็อตยึดฝากระโปรงเห็นได้ชัดเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ตาสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ อยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะ รอยเมคอาร์ครอยกลมๆ สติกเกอร์ต่างๆ มีติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคันนี้การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis All New นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนมองหารถไว้ใช้งานอยู่ ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาหาหนูได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถ Altis มือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ